ก็ขอกราบสวัสดีนักเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางช่องของเรามีเลขทะเบียนรถนายกตู่มาฝาก เพื่อเอาไปวิเคราะห์พิจารณา เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่ งั้นก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ งั้นเพื่อไม่ต้องการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ คอหวยไม่พลาดกวาดซื้อทะเบียนรถบิ๊กตู่นั่งไปเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้วันหวยออก คอหวยต่างกันพาหาเลขเด็ด แต่ที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือการส่องเลขทะเบียนรถของบิ๊กตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมคณะได้เดินทางไปราชการที่จังหวัดเชียงราย โดยนั่งเลขทะเบียนรถตู้โตโยต้าทะเบียนกไก่คอควาย สี่ เชียงราย ไปพบปะชาวบ้าน อย่างไรก็ตามจากการสำรวจตามท้องตลาด พบว่าลอตเตอรี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ขณะนี้หายาก และยังพบอีกว่าลอตเตอรี่งวดนี้หวยชุดตกชุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อใบเดียว หากว่าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ หากว่าท่านมีเลขเด็ดหรือความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ